มีคนหลง
ด่านแรกอ่ะ
มันต้องมีคนตายครับมันต้องมีคนตายในเกมแรก
เฮ้ย
ทำไมมันมืดอ่ะ
แต่
ตาย
เลยได้
เล่นไงอ่ะ
ทำมาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โหสรุปสวัสดิ์
เฮิบ
อ๋อสวัสดีจ้า
วิ่งเลยบ้าง
ไปหาทุกคนเลยนี่
ดีด้าวิ่งเลยวิ่งเลย ดีด้าวิ่งเลย
เฮีย
น่ากลัว
เล่นอะไรกินแล้วครับ
วิ่งเลยนี่ไง
เออยาไปยืนตรงนี้ดิ
เฮ้ยแข่งกันดีกว่าพวกเราอะ
ถ้ามุด
เอายัง
เฮ้ย
นี่คือวิ่งเลยเนี่ย
หยุดยัง
โอ้ยนี่ไง
รอมาพี่แมว
สวย
โดน
แมวตาย
เล่นไม่เป็นนะ
เฮ้ย ไปครับ
ตายแล้วเฮีย
หยุดไม่ทันเฮีย ปวดแตกเลยเป็นลมแล้วเฮีย หยุดไม่ทัน
ลมแล้ว เฮีย เอ๊บเอ๊บเอ๊บ สวย เรียบร้อย
ตายดินะตาย
เออดิ
ตายไอ้มือตาย
เออ
เอาเลยเฮีย
แล้วอ่ะเอา
เออได้สวยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยที่เราเข็นคอมเลยฟิว
แหนมอีสานนั่นรอดได้ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเราสอง
เลย
เออเฮ้ยทำไมเราพลาดเราฟิว
แล้วก็ไปนอกเส้นนี้
แล้ว
จริงเลยไม่เรา
เมื่อกี้แดงไวมากเลยเมื่อกี้มันแดงไวมากเลย
หลอกหลอกได้มันจะหลอกเราเว้ยจะช้าจะเร็วมันหลอกเรา
ทอด
เป้งยิง ยิงดิ
ทิ้งแหนมอีสานนี่
เฮ้ยไม่กล้าวิ่งกันเนี่ย
ดึบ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 
เยอะรอบสองเนี่ย
เราอ่ะ
ตายเลยสัตว์เหี้ยตายหมดเลยอ่ะ
ฟิวเด็ก
เหี้ยตายกันหมดเลย
นี่ไงคนเร็วต้องตาย
เฮ้ยเฮียกูเผลอกด return to lobby แบบมันจะกดดูแบบไงวะ
วิ่งไป
ไม่ทำอะไรอ่ะ
วิ่งไป
ดมนี่ดมดม
คืออะไร
สองฝั่ง
ไอ้ด่านเนี่ยโคตรยาก
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห
น้ำตา
อ๋อไอ้นี่ไงลูกอมไงมาให้ลูกลากตามรอยปะได้ดูใน ยูทูบ มาลากตามรอยปะ
ลากตามรอยป่า
ตายเนี่ย
เอาอันนี้มาสุดเลยพี่โรเบ้
อย่างยากนะสัตว์กูบอกเลย
เฮียโดนยิงหัวแน่
เออค่อยๆนะน้องเฮ้ยไปทำวงกลมจ้อยจ้อย
ดูยังไง
เออมันก็ดูยังไงดู
ดูรออยู่นะ
เฮียทำไมล้าวอ่ะ
แสดงว่ามึงลากไม่ตรงไง
เรียบร้อย
เฮ้ยได้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
นึกว่าคนเดียวอ่ะ
เหรอ
อยู่ก็ตัวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อย
ไปนะพี่ภูยินได้แล้ว
ว่าพี่
พูดเลยพูดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้แม่
เอ้ย
อีกทีเดียว
บายนกเป้
พี่โนพี่โนพี่จะแตกหมดแล้วนะ
จะเพิ่งตาย
ไม่สอน
ไม่นะ
สาร
ไม่นะไม่สอนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆจิ้มนะค่อยๆจิ้ม
ไม่เป็นไรแล้วพี่
โอ้โอ้
เรียบร้อย
อ้าอ้า
เหลือพี่ภูคนเดียว
เดี๋ยวเราสาวโดนยิงเกี้ย
ช่วยด้วยตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยภูชนะไอ้เหี้ย
พี่ภูรอดคนเดียว แต่ด่านนี้ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีอ่ะเนี่ย
เหี้ยคนรอด
พี่ไม่เอาลิ้นเลียอะไรในหนังมันเอาเอาลิ้นเลียนะพี่จริง
เฮ้ย
เลียลิ้นเลีย
เลียไม่ได้ครับดีด้าเลย
เหี้ยลิ้นเลีย
คนเดียวไม่น่าตุนแกหมด
มันโดดได้
ไอ้โม AEIOU
ไอ้โอยุด
เสี่ยว
ทำไมแมวยัง
เสี่ยว
อจีจะแข่งกับเราเปล่าอจีจะแข่งกับเราเปล่าไม่แข่งละ
มอ
น่าจะแข่งกับเดียว
มาดิ
The shit แม่ชายเวท
ตายแน่นอน
รับคำท้า
ไปแล้วสวยดีด้าล่วงไปแล้วหนึ่ง
ใครวะ
ดีด้า
หยุดไม่ทันว่ามันหยุดแล้วมันหยุดไม่ทัน
เฮ้ย
เหี้ยตลก
มีห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ
สวย
ไอ้บอลไอ้บอลลงไปแล้วเฮ้ย
ก็มันหลอกอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
ฮึบ
อ่ารอดแล้วเว้ย
เชียเราแล้ว
เย้เย้ชายชุดแดง
อะไรอ่ะนี่นิ่งเลย
มาลาแล้วละลาแอะ
ไอ้วิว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 
ไม่อยู่เยอะ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ดีด้าตายไปแล้วเฮ้ย
ดิดาโด
เก็ตหนูไอ้เก็ตยังอยู่อีกเหรอนะ
เออ
โอ้
สวย
เฮ้ย
กันป้ากันป้ากันป้าเฮ้ยมักรอดเอาแล้วเลยกินแล้วมึง
ไอ้เกตไอ้เกต
คิดเรื่องกลางตรงเลยเกต
กระดึ๊บ
เกตเกตค่อยๆเว้ยเกตค่อยๆเกตกลัวเกตกลัวนะคนเราอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไม่กลัวนะเราต้องวิ่งมาเลยเกตวิ่งมาเลย
แกเจ็บตายเกตไต่เลย
เฮ้ยอยู่อีกการหยุดเลยเกตไม่ยากมันยังไม่หันไปเลย
เฮียยังไม่ได้หันเลยเฮีย
ที่เกมบอกก้าวทีละก้าวค่อยๆเวลา
คนละก้าวโครงการเหรอ
อืมเวลาอะไรเยอะชิว
วิ่งอ่ะ
ไงอาลี
อาลี
อาลีอาลีอาลีเฮ้ยอาลีเกมเหมือนอาลีแล้วอ่ะอาลี
อาลีไอเกต
อาลีสู้เขา
สู้
อาลี
เออ
สวยสวย
รอดรอดเยอะสวยสวยรอดเยอะรอดเยอะ
คนเลวตายคนเลวตายไปสองคนเลวตายไปสอง
คนเรือตายสองคนเรือตายสองไอ้ดีได้ไอ้โมจริง มาแล้วขออย่าได้ยากๆเลยใครได้ล่มคือลาก่อนเลย
ไม่เอาไม่เอา
บอกเลยอย่าได้ล่มคือลาก่อนเลยสัตว์
ไอ้มันคือโอ้
โอ้อย่ายิงหัวหนู กลัวเอ้ย
แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ย
กูได้ล่มไอ้สัส
เฮ้ย
โอ้ยได้ดาวโห
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเหมือนกันแล้วสามเหลี่ยมเหมือนกันแป๊บเดียวเสร็จ
โอ้โหบอกเลยบอกเลยจุดจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อย
ได้วงกลม
เออเสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ไง
ป้า
เฮ้ยเสร็จแล้วได้ดาว
โอ้ค่อยๆค่อยๆเล็มค่อยๆเลียกำลังกำลังเลียอยู่กำลังเลียน้ำตา
เชียได้ล่มไอ้สัสเอ้ย
ใช่ไหมได้เลยเนี่ย
เออ
ได้น้อง
เฮ้ยพระเอกอะแมนพระเอกอะได้ล่มอ่ะ
เฮียพระเอกว่ะ
สิบห้าวิสิบห้าวิ
แมนต้องเลียน้ำตาด้วยแมน
จริง
พี่น้องไม่ไหวแล้วพี่น้อง
ห้าวิห้าวิ
โอ้เสร็จแล้วไม่มีรอยแตกเลยทีเดียวเสร็จแล้วครับไม่มีรอยแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้ไม่ทันโอ้
เลือดเลย
โดนยิงหัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้ล่ม
ไอ้เหี้ยตายไปแล้วไอ้สัสแวนสร้างเรียบร้อยเราเสียนมไปแล้วสินะโอ้โหรอดห้าคน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอดเยอะอยู่เหี้ยแต่น้องสาวตายน้องสาวได้ลงก็เหี้ยเลยได้โคตรยากไอ้แวนไหนเหี้ย
นี่เกมกระจกปะใช่ไหม
ไม่น่าจะเป็นเกมชักเยอร์ป่ะ
ชาคเยอร์เนี่ยชาคเยอร์
ใช่ชักเยอร์เชียร์แล้วเหลือห้าคนมันจะ
เป็นไงอ่ะ
เล่นยัง
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ต้องรอดหนึ่งตัวแถม
โอ้ my god
เฮ้ย
เฮ้ยชาคเยอร์ให้ความตายเอาแล้วว่า
เอาโอ้โหฝั่งหนู
มาอยู่ใครอ่ะ
อยู่พี่เนี่ย
เฮ้ย
มานะ
เฮ้ยอาลีแว่นอยู่กับอาลีด้วยแว่นไปแว่นคนเลวอะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยต้องต้องไงอ่ะ
คลิกที่บาร์เพื่อดึงเพื่อเพื่อเพื่อแบบเลือกให้มันแรง
ต้องสีแหละ
ต้องสีข้างบนแรงสุดมาไม่ยอมหรอก
ปิว
ดึงนี่
ไม่ยอมหรอก
อะไรอ่ะเรื่อง
อันบนแม่ต้องเลือกสีเขียวแม่ต้องเลือกสีเขียว
อิว
ไม่
ได้
ได้
เร็ว
มาดิ
โอ้โห
ไม่
ตายแล้วสินะสามต่อสองเดี๋ยวมัน
มันทีมนั้นมีสองสามอ่ะ
มันไม่แพ้แล้วนะตายไปแล้วสิ
สายเก้าเก้าสี่
เงินรางวัลรวมอยู่ข้างบนหนึ่งร้อยดอลลาร์นั่นเหรอชีวิตมีค่าแค่นี้เหรอ
เออเนี่ยเงิน
ชีวิตมีค่าคนละยี่สิบดอลลาร์เหรอห้าคนก็ห้าคนก็ร้อยดอลลาร์ที่ตายไปอะไรวะ
จับคู่กันไปเลย
ตามมาเฮียมาอาลี
เฮียคนเหมือนอาลีไอ้เกดอะดูดิ
เออไอ้เกดอาลีใช่อาลี
อาลีบาบาเหรอพี่
เฮียคือน่าเชื่อนะ
เออดิดูแก้วเกมนี้แน่
ได้ไง
เสียเพื่อน
อ้าวไอ้เกส
ต้องให้จับคู่
คนเป็นตัวแถม
แล้วพี่แมว
เอ๊
แมวแมวเป็นตัวแทน
พี่แมวอาจจะรอดเหมือนในหนังก็ได้นะ
เออเรามีแค่มันก็มีแค่คนเดียวแล้วอ่ะที่จะชนะแมวเป็นตัวแถม เกสมันต้องมีคนเดียวพี่ขอโทษว่ะ
ยัง
เราเราต้องตายไปเถอะ อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ให้เลือกแล้วแบน ตัวแมปเปิล
โอ้ยเรียบร้อย
เอ้ยแกสุดยอด
ยังไม่ทันได้เลือกเลยมันคืออะไรกูเลือกไม่ทัน
ไอ้เกมมันเลือกอะไรอ่ะ
มันคือเลือกอะไรวะ
ไม่รู้
คือเกมอะไรไม่รู้
ให้ดาวป่ะให้นั่นอ่ะเดิมพันเลย
กดไปที่สิบเมื่อกี้
แต่มันจบแล้วมันมีอยู่สี่ด่านมาตอนนี้มีอยู่สี่ด่าน
เอ้า
ตอนนี้แหละตาเนี้ยที่กูจะไม่โดนปืนยิงแล้ว
โดนแล้วเมื่อกี้
ที่พี่กูยิงหัวล้มเลย
ใช่
ยิงไอ้บอย
ไอ้พุง
ไอ้ผู้ผักได้คนเหี้ยเลย
ไปแล้ว
โอเคโอเคแล้วคืออะไรอ่ะคือผัก
ไอ้ผู้ผักได้ยังอยู่ห่างกันเลยกูอยู่ห่าง
เรียกโคตรเลวอ่ะผักได้ด้วย
ผู้ผักไอ้เหี้ยเอาแล้ว
ไอ้หรอ
อยู่ด้วยกัน
ว่าล้ม ถึงว่าล้มเมื่อกี้
ไม่เอาหยุดดีกว่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฉย
รอด
ผักผักคนนี้ข้างหน้าเนี่ย
เพื่อน
แล้วเอาใครดิ
สวยมาแวว ว้ายกูเดินทำไมอ่ะ
เรียบร้อย
กูจะเดินทำไมอ่ะ
มันหลอก
ไอ้โมไอ้โมไอ้โม
ไผ่โมยภูไผ่โมนี่ภูไผ่โม ภูไผ่โม
เอ้ย ทัน
ไปแล้วค่ะ
ไอ้บอย
เอา
บัก
ไม่ทัน
ไปเร็ว